คุณผู้ชมค่ะจังหวัดจันทบุรีได้บูรณาการให้ความช่วยเหลือของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานในโครงการบริหารจัดการและสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดจันทบุรีตามที่จังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดจันทบุรีจำนวน สิบเอ็ด แห่งทำหน้าที่ติดตามดูแลให้คำปรึกษาแนะนำให้ความช่วยเหลือและสงเคราะห์แก่ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาที่ขอรับความช่วยเหลือได้รับบริการด้านสวัสดิการสังคมการสังคมสงเคราะห์ที่จำเป็นการฝึกอาชีพเพื่อให้บุคคลดังกล่าวเหล่านี้นะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมโดยไม่กลับมากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดซ้ำและด้วยดำริของพระธรรมวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารร่วมกับจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดตั้งศูนย์จันทารักษ์และได้ดำเนินการโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาวมินิธัญรักษ์จังหวัดจันทบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่งจำนวน สี่สิบหก คนโดยกลุ่มเป้าหมายทั้งสองโครงการค่ะได้ผ่านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพทางสังคมแล้วได้มีกระบวนการติดตามโดยชุดปฏิบัติการประจำตำบลของแต่ละอำเภอเพื่อป้องกันการกลับมาเสพซ้ำและให้การดูแลช่วยเหลือจนสามารถกลับมาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขโดยไม่กลับมากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอีก